มาถึงร้านแม่พานะครับ Prairie dog เต็มเลย โอ้
ขายขาดทุน 75,000 ขาย 70,000 ได้มาสวยกว่า ได้มาใหม่สวยกว่า สวยแต่ว่า
ฝนตกอ่ะเงียบเลย หนูสฟิงค์นะฮะ ตอนนี้ไม่รู้ว่าแม่พาเปิดราคาเท่าไหร่นะ เดี๋ยวผมจะลองถามให้นะครับ มีหลายตัวเลยนะ แล้วก็คู่นี้เท่าไหร่เนี่ย แต่สีดีนะครับ เลียวผาดใช่ไหมน่าจะใช่นะ เฮ้ย อันนี้ใช่อีเห็นไหม น่าจะใช่นะ <laughs> ปีนกงกัน เมียแคท อ๋อ ด้านบนนี้มีฝาเนี่ย <laughs> อ๋อ มีตัวน้อยๆด้วย เฟอร์เรตก็มีนะครับ อาทิตย์นี้ร้านแม่พา วายเคี้ยว ตอนนี้แม่พาขาย prairie dog เท่าไหร่เนี่ย เดี๋ยวลองถามราคาดูด้วยนะครับ นี่ไง มาหมด ดูน่ากลัวกว่า prairie dog เยอะเลยนะฮะ หมายถึงว่าเขาดูตัวใหญ่กว่า น่าเกรงขามกว่านะ แรคคูน ผมสอบถามราคาให้แล้วนะครับ meerkat ตอนนี้ของร้านแม่พานะครับ ตัวผู้ 8,000 นะ ตัวเมีย 10,000 บาทนะครับสำหรับ meerkat นะฮะ แล้วก็ ferret นะครับ ferret อยู่ตัวละ 8,000 บาทนะครับ แล้วก็ prairie dog นะฮะร้านแม่พาตอนนี้อยู่ 6,000 บาทนะครับ prairie dog 6,000 ferret 8,000 นะครับ <laughs> ดูมันแยกเขี้ยว กิ้งก่าเหรอครับ
2,500
2,500 อันนี้ใช้สี snow ไหมฮะ
ไม่รู้
อ๋อไม่รู้
เป็นอะไรก็ได้สโนว์อย่าไป
snow ใช่ไหม
สโนว์อะไร
อ๋อทางนั้นน่าจะใช่นะตัว 2,500 นะครับ แล้วก็ส่วนราคาตัวนี้นะครับที่ผมเข้าไปถาม ตัวเนี้ยตอนนี้อยู่ที่ 800 แล้วนะครับ ราคาลงค่อนข้างไวนะครับสำหรับหนูสฟิงค์นะฮะ800 บาท ผู้เมียราคาเดียวกันด้วยนะ ตอนนี้ร้านแม่พานะครับ หนูสฟิงค์ ราคาลงไวมากเลย อันนี้ส่วนราคาตัวนี้นะครับ จิงโจ้แคะอะไรนะวานาบีนะฮะ คู่เนี่ยพี่เขาขายยกคู่นะผู้เมีย170,000นะครับ 170,000 บาท ให้กินอะไรเนี่ยผักบุ้งเหรอ เหมือนเป็นผักบุ้งนาเลย แล้วก็หญ้าขนนะฮะ